ชื่นชมนักเรียนแฝดสามสอบติดคณะแพทยศาสตร์ ม มหิดล เพจ เฟซบุ๊ก ข่าวเพชรบุรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โพสต์ภาพเด็กนักเรียน สาม คน พร้อมระบุข้อความว่า นักเรียนแฝดสาม ชาวอำเภอท่ายางของโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี สร้างประวัติศาสตร์ผ่านการคัดเลือกให้เข้าศึกษาคณะแพทยศาสตร์ ม มหิดลได้พร้อมกันทั้งสามคน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พค หกสี่ นายปฐมพงษ์เอื้ออวยพร คุณครูฝ่ายแนะแนวของโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยว่า นักเรียนฝาแฝดทั้งสามคน คือนายธนพัฒน์เข็มกลัด มาร์ค นายธนารักษ์เข็มกลัด ดอลล่าร์ นายธนรัตน์เข็มกลัด ปอน ได้สอบติดและผ่านขั้นตอนการสัมภาษณ์ จนได้รับเลือกให้เข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์ ม มหิดล ครูเผยต่อว่านักเรียนฝาแฝดทั้งสามคนเป็นนักเรียนที่เรียนดี และได้เคยให้คำแนะนำเรื่องงานเอกสารในการนำเสนอในการศึกษาต่อไปบ้างตามความเหมาะสม ในส่วนของการสอบติดคณะแพทยศาสตร์ของทั้งสามคน อยู่ที่การตัดสินใจของนักเรียนที่มีเป้าหมายอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ